สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับ มื้อนี้กะมีเรื่องมีราวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้กะเวลากะบ่ทันได้ค่ำปานใดเนาะพี่น้องเนาะ กำลังบ่ายๆ นี่ล่ะพี่น้อง เวลากำลังพอดีพี่น้อง ตำรวจบ้านกะมื้อเช้านี่กะพาลูกบ้านนะพี่น้อง พัฒนาตัดหญ้าในหมู่บ้าน แล้วก็ตัดหญ้าอยู่นำสนามวัดนะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ตำรวจบ้านก็มีเรื่องมีราวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่องการที่ว่างัวเฮาเนี่ยพี่น้อง มันเป็นหยังราคามันคือลงพี่น้อง ในช่วงที่ 3 เดือน 4 เดือนผ่านมาเนี่ยพี่น้อง ราคามันเป็นหยังจึงค่อยลง ราคามันคือบ่ขึ้นนะพี่น้อง ผู้ที่เลี้ยงงัวก็หลายคนก็ท้อแท้เด้อพี่น้องเด้อ หลายคนก็ท้อแท้ใจออกพี่น้อง คิดอยากขายงัวถิ่มเบิดสู่โตพุ้นล่ะพี่น้อง ขี้คร้านเลี้ยง เว้าง่ายๆ ซะก็คือขี้คร้านเลี้ยงล่ะพี่น้อง เพราะว่าราคางัวมันตกต่ำหลาย ผมก็สิมาเว้าเรื่องสาเหตุที่งัวมัน ราคามันตกต่ำล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ตำรวจบ้านก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวตลาด ไปย่างตลาด ก็เลยได้มีโอกาสไปถามล่ะพี่น้อง ไปถามพ่อค้าในตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ว่างัวมันเป็นหยังราคามันคือตกต่ำแท้ ก็ได้มีโอกาสไปถามเจ้าของเขียงเนื้อล่ะพี่น้อง นำตลาด ไอ้เนื้อมันคือบ่ลงราคาล่ะพี่น้อง เนื้อก็ยังกิโลละ 300 กว่าบาทอยู่ สำหรับอำเภอหนองหินจังหวัดเลยของเฮาเนี่ยพี่น้อง แต่ว่างัวน่ะ มันคือลงล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผลดีกับเจ้าของเขียงเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ช่วงนี้เพิ่นก็มีกำไร แต่ว่าชาวงัวของเฮานี่ สำหรับผู้ที่เลี้ยงงัวเนี่ยก็ให้ใจเย็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผมก็คาดว่าออกพรรษาแล้วเนี่ยครับ ออกพรรษาแล้วนี่ละ ราคามันก็สิกระเตื้องขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วง 3-4 เดือนที่เข้าพรรษาอยู่เนี่ยพี่น้อง สาเหตุที่มันงัวบ่มีราคาก็คือ คนบ่มีกำลังสิซื้อล่ะพี่น้อง แต่เก่านี่เขียงเนื้อเพิ่นว่าเพิ่นเคยเฮ็ดเนื้อน่ะมื้อหนึ่งสองโตสามโต เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดมื้อละโต ก็ขายก็สิบ่เบิดแหละพี่น้อง งัวมันก็เลยลง ถ้างัวมันขายดี เนื้อมันขายดี งัวก็มีราคาขยับขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ เข้าพรรษาคนก็บ่ค่อยกินเนื้อกันปานใดพี่น้อง แล้วก็บ่ค่อยมีการมีงาน งานดองก็บ่มี บุญกฐินผ้าป่าอิหยังก็บ่ค่อยมีล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นช่วงของฤดูเข้าพรรษา ก็เลยเฮ็ดให้งัวของเฮาเนี่ย ราคามันบ่กระเตื้องขึ้นนะพี่น้อง ราคามันทรงๆ โตอยู่ แล้วก็ไปทางลงหลายล่ะพี่น้อง ราคามันก็ยังถูกอยู่พี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มขยับเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มขยับแล้วละ พี่น้องก็ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ พี่น้องอย่าเพิ่งขาย ถ้าบ่ได้ราคาก็อย่าเพิ่งขายเด้อพี่น้องเด้อ ออกพรรษานี่ขึ้นแน่นอน เพราะว่าช่วงออกพรรษาแล้วนี่ก็มันสิมีบุญมีงานนะพี่น้อง มีบุญมีงานหลาย บุญกฐิน ผ้าป่า บ่ว่าสิเป็นงานรื่นเริงทั้งหลายมันก็สิมีล่ะพี่น้อง งานแต่งงาน งานบวชจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นก็มีกำลังซื้อหลายกว่าช่วงที่เข้าพรรษาล่ะพี่น้อง ช่วงหั้นกะงัวมันกะสิมีราคาดีดขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องใจเย็นๆ เด้อ ผู้ที่เลี้ยงงัวอย่าเพิ่งใจน้อยนะครับ พี่น้อง แล้วก็อย่าเพิ่งใจออก ขายงัวถิ่มนะครับ ช่วงที่ผ่านมาหลายคนกะเห็นว่างัวมันลงหลายก็ย้านมันลงอีกอะพี่น้อง ย้านมันลงต่ำไปกว่านี้ก็เลยขายงัวเจ้าของพี่น้อง ขายแล้วๆ บัดนี้ก็เสียดายเด้อบัดนี้ ถ้ามันขึ้นราคามันก็เสียดาย เพราะว่าช่วงออกพรรษาไปนี้ คิดว่ามันขึ้นแน่นอนล่ะพี่น้อง มันก็มีปัจจัยที่เฮ็ดให้มันลง ที่ผ่านๆ มาก็หลายปัจจัยล่ะพี่น้อง ก็คือมันบ่มีงานต่างๆ งานรื่นเริงบ่มี เขาเจ้าก็เลยบ่ค่อยได้ขายเนื้อล่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยบ่ซื้องัวเฮาหลาย บ่มีพ่อค้าเขียงเนื้อมาหาซื้องัวหลายล่ะพี่น้อง ก็มีแต่นายฮ้อยซื้อกันเอง เจ้าซื้อข้อย ข้อยซื้อเจ้า ย้ายจากตลาดนัดนี่ไปตลาดนัดนั่นนะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ราคางัวมันบ่แพงนะพี่น้อง แต่ว่าคาดว่าออกพรรษาแล้วนี่ก็คือมันต้องแพงแน่นอนล่ะพี่น้อง ขึ้นแน่นอน อย่างน้อยๆ ก็โตละ 1,000 ล่ะพี่น้อง เป็นต้นไป สำหรับผู้ที่เลี้ยงงัวลูกผสมนะพี่น้อง งัวงาม ช่วงเข้าพรรษามันก็บ่มีสนามประกวดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ค่อยเห็นเขาเจ้าประกวดงัวงามกันพอปานใด มันก็บ่มีสนามประกวดล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้งัวงามเนี่ย งัวลูกผสมที่ผสมพ่อดังๆ ไว้นี่ มีอายุ 9 เดือน 10 เดือนนี่ เคยขายได้ตัวละ 40,000 50,000 กะขายได้ตัวละ 20,000 กว่าๆ ไปหา 30,000 อันนี้ก็เป็นราคางัวงามที่มันตกลงมาครับ มันก็เป็นต่อเนื่องกันละพี่น้อง ก็คืองัวเนื้องัวงามเฮาก็ คันมันอันใดอันหนึ่งราคามันตกมันก็ตกนำกันนะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นงัวงามหรือว่างัวเนื้อนะพี่น้อง มันก็เป็นของคู่กันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันขึ้นมันก็สิขึ้นนำกันนะพี่น้อง เพราะว่าช่วงออกพรรษาแล้วนี่ก็คาดว่าสิมีการประกวดงัวหลายๆ สนามหลายๆ จังหวัดนะพี่น้อง ก็คือโฆษณาล่ะพี่น้อง ถ้ามันมีการโฆษณาหนังเรื่องนั้นก็คนเบิ่งหลายนะพี่น้อง ถ้ามันบ่มีการโฆษณาก็หนังเรื่องนั้นมันก็บ่ดังล่ะพี่น้อง ละครมันก็บ่ดัง ก็คือกันกับสนามงัวเฮานี่ล่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีสนามงัวประกวด ก็คือมันก็บ่มีการโฆษณานะครับ งัวงามก็เลยบ่มีราคาไปนำ คันมีการประกวดหลายๆ สนาม มันก็เฮ็ดให้งัวงามของเฮาเนี่ย ราคามันก็ดีดขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ งัวเนื้อคือกันนะพี่น้อง งัวเนื้อคือกัน ถ้าแรงซื้อคนมันบ่หลาย เจ้าของเขียงเนื้อก็ฆ่ามื้อละโตก็บ่เบิดนะพี่น้อง คนบ่มีแรงซื้อ ถ้าแรงซื้อของคนมันมาหลาย มีหลาย เพิ่นก็ฆ่ามื้อละสองโตสามโต เพิ่นก็ต้องมาหาซื้องัวนำพี่นำน้องล่ะพี่น้อง นำตลาด เป็นงัวเนื้อนี่ก็ขายดีนะพี่น้อง คาดว่าช่วงออกพรรษานี่ก็ให้พี่น้องใจเย็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งครับพี่น้องที่มันเฮ็ดให้งัวเฮานี่ราคาถูกก็คือ การที่มันบ่มีหม่องเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ฤดูกาลที่ผ่านมามันเป็นฤดูฝนเนาะพี่น้องเนาะ 3-4 เดือนมาเนี่ยมันเป็นฝน เฮาก็ได้เลี้ยงงัวไว้ในคอก ไอ้หม่องปล่อยมันบ่หลายนะพี่น้อง หม่องปล่อยเลี้ยงมันบ่หลาย ก็เลยเฮ็ดให้คนเนี่ย ขายงัวหลาย ขายงัวหลาย พ่อค้าเพิ่นก็เลยกดราคาได้ เมื่อมีคนขายหลาย พ่อค้าเพิ่นกดราคา มันก็เฮ็ดให้ราคางัวมันบ่แพงนะพี่น้อง แต่ว่าช่วงออกพรรษาแล้วเนี่ยก็เพิ่นก็สิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำล่ะพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกแล้วก็มันสิมีหม่องเลี้ยงหลายเด้อพี่น้องเด้อ หม่องเลี้ยงเฮาหลาย คนก็สิหันมาซื้องัวไปเลี้ยงเด้อบัดเนี่ยพี่น้อง เพราะว่ามันมีหม่องเลี้ยงหลายแล้วเด้ ในเมื่อมีคนมาหาซื้องัวหลาย นำตลาดหรือว่านำคอกนำฟาร์มของเฮานี่ก็ ราคางัวมันก็สิดีดขึ้นนะพี่น้อง คาดว่าตั้งแต่ 1,000 บาทเนี่ยขึ้นไปละพี่น้อง ดีดแน่นอน ขึ้นแน่นอนนะพี่น้อง ให้พี่น้องใจเย็นๆ เด้อ ผู้ที่เลี้ยงงัว คือกับตำรวจบ้านเนี่ยก็ ตำรวจบ้านเนี่ยก็ใจเย็นแล้วพี่น้อง ถ้ามันบ่จำเป็นอีหลีก็จะเพิ่งขายเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันเข้าขึ้นเล้าเรียบร้อยก่อนจะค่อยขายพี่น้อง คาดว่าช่วง เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนี่ยพี่น้อง ราคางัวเนื้อเฮาเนี่ยดีดขึ้นแน่นอนเพราะว่าเพิ่น ก็สิได้ใช้ เนื้อหลายเนาะพี่น้องเนาะตอนที่ว่าเกี่ยวข้าวเขาขึ้นเล้า เพิ่นกะเอาแห้งกันนะครับจ้างคนจ้างหยังเพิ่นกะ ต้องใส่อาหารล่ะพี่น้อง เนื้องัวของเฮาเนี่ยก็ เป็นอาหารชั้นยอดล่ะพี่น้องเพิ่นก็นิยมกันเนาะภาคอีสานของเฮาเนี่ยก็นิยมกันเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบ คาดว่า งัวเนื้อของเฮาเนี่ยก็สิมีราคา พองัวเนื้อของเฮามีราคาก็ งัว งามของเฮาก็สิมีราคาคือกันเด้อพี่น้องเด้อมันก็สิควบคู่กันไปล่ะพี่น้องมันก็สิเป็นคู่ๆกันไป เพราะว่าช่วง นี้เฮาก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะพี่น้อง ใจเย็นๆไว้บ่ต้องขายเทียเด้อพี่น้องเด้อคันมันบ่จำเป็นอีหลีก็จะเพิ่งขาย สำหรับ ตำรวจบ้านก็ ว่าสิไปซื้องัว วันอาทิตย์ที่ผ่านมาน่ะก็ได้ไปอยู่พี่น้องได้ไปอยู่แต่ว่าไปเบิ่งนำตลาด แล้วก็ มันบ่ทันได้มีตัวถูกตานะพี่น้องก็เลยบ่ทันได้ซื้อเที่ย อาทิตย์นี้ตำรวจบ้านก็สิไปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สิไปใหม่ก็สิไปหาซื้องัวมา ไว้ในคอกใน ฟาร์มน้อยๆของตำรวจบ้านนี่ล่ะพี่น้อง เอามาทดแทนงัวน้อย2ตัวที่ตำรวจบ้านขายไปเลยพี่น้อง ก็มีแผนไว้แล้วล่ะว่าสิซื้องัวแล้วล่ะพี่น้อง ไปแล้วมันบ่มีงัวตัวตำรวจบ้านมักนะพี่น้อง ตัวมักเพิ่น ก็ ฮ้องแพงนะพี่น้อง เฮาก็บ่มีเงินสิไปซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเงินเฮามันบ่หลาย เฮาก็อยากได้งัวราคาที่ว่าปานกลางล่ะพี่น้องบ่แม่นว่างัวราคาแพงหรือว่างัวราคาถูกเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็อยากได้งัวราคากลางๆงัวก็บ่แม่นงัวใหญ่แล้วก็บ่แม่นงัวน้อยก็ซื้องัวกลางๆนะพี่น้องเอามาเลี้ยงไว้ทดแทนงัวน้อย ผู้น้อย2ตัวที่ตำรวจบ้านขายไปนะพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นการวางแผนไว้ล่ะพี่น้องก็คือกันกับ คลิปก่อนๆที่ตำรวจบ้านได้เว้าให้พี่น้องฟังล่ะพี่น้องว่าการเลี้ยงงัวมันก็ต้องใช้แผน เฮาที่ซื้องัวมาเฮาก็ต้องมีแผนรองรับแหละพี่น้อง อันนี้ก็ คือกันนะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น วงการใดก็ตามก็ต้องมีแผนรองรับไว้เบิดนะพี่น้อง สาเหตุที่งัวมันถูกก็ผมก็ได้เว้าให้พี่ให้น้องฟังแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพี่น้องก็ไปสังเกตเบิ่งเด้ออยู่นำตลาดแต่พี่น้อง สังเกตเบิ่งแน่ว่า นำเขียงเนื้อหมู่นี้พี่น้อง งัวที่เพิ่นเอามาเฮ็ดเนื้อนะพี่น้อง บางเขียงนะ มันบ่แม่นงัวไทยเฮาเด้พี่น้อง สาเหตุที่มันเฮ็ดให้งัวเฮาราคามันตกนะครับ มันก็มีสาเหตุหลายๆอย่างนะพี่น้อง ผมก็ไปสังเกตเบิ่ง มันบ่แม่นงัวไทยนะพี่น้อง มันสิเป็นงัวมาจากประเทศพม่าเด้อพี่น้องเด้อ ประเทศพม่าหลาย ที่เป็นงัวขุน เพิ่นก็เอารถ 6 ล้อเพิ่นไปใส่มา รถ 10 ล้อเพิ่นไปใส่มา แต่ได้ 20 30 โตแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งแล้วมันบ่มีงัวไทยเฮา มันก็เลยเฮ็ดให้งัวไทยเฮาเนี่ยบ่มีราคาล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีงัวที่เอามาจากทางอื่นน่ะพี่น้อง เอามาเฮ็ดเนื้อขายให้คนไทยได้ซื้อน่ะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็อาจสิว่างัวไทยเฮาเนี่ยมันสิแพง เฮาไปเอาทางอื่นมาก็ที่มันก็มีราคาถูกกว่ากันนะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเฮาก็ อันนี้ก็คือมาบอกพี่น้องบอกน้องไว้ว่า ให้เฮาสังเกตเบิ่ง ถ้าเฮาสิเลี้ยงงัวแล้วก็สิพัฒนางัวของเฮาเนี่ย เฮาสิพัฒนาแบบงัวงามหรือว่างัวเนื้อนี่ครับพี่น้อง เฮาก็ต้องเบิ่งตลาดซะก่อนว่าตลาดเพิ่นต้องการแนวใดล่ะพี่น้อง ตลาดเพิ่นต้องการงัวไทย เฮาก็เอางัวไทยมาเลี้ยง คันเพิ่นต้องการงัวพม่า เฮาก็ไปหาซื้องัวพม่ามาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาก็ต้องเลี้ยงงัวตามตลาดล่ะพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็ <coughs> มีเรื่องมีราวมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ว่าตำรวจบ้านเนี่ยมีธุระสิไปเนี่ยพี่น้อง ตอนแลงเนี่ย ก็เลยมีเวลาก็เลยมาอัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง สำหรับคนที่คิดสิเลี้ยงงัวนะพี่น้อง มือใหม่ๆ ก็ให้คิดเบิ่งดีๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็เบิ่งตลาดก่อนว่าตลาดเพิ่นต้องการงัวเนื้อแบบใดเด้อพี่น้อง เฮาก็ไปหาซื้อตามที่ตลาดเพิ่นต้องการนะครับ พี่น้อง มาเลี้ยง เวลาเฮาขายเฮาจั่งค่อยสิขายได้ง่ายพี่น้อง ถ้าเฮาไปซื้อแบบที่เพิ่นบ่ต้องการนะ มาเลี้ยงอะครับพี่น้อง เวลาเฮาสิขายน่ะมันสิขายยากเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บ่ว่าสิเป็นไปหาซื้อนำตลาดนัด หรือว่าไปหาซื้อนำคอกนำฟาร์ม อันนี้ก็ให้เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ พาผู้ที่เพิ่นฮู้จักนั่นล่ะครับ ไปเบิ่งนำ ผู้ที่เพิ่นฮู้ คันสิเอามาเลี้ยงเอาลูกมันก็ ระวังงัวที่มันเป็นหมันนะพี่น้องหลายๆ คันเฮาเอางัวมาเป็นหมันมาเลี้ยงแล้วมันก็สิเสียเวลาเฮาเป็นปีพู้นนะพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม ช่องน้อยๆ เนี่ยพี่น้อง ช่องทีปกร ฟาร์มเนี่ย ก็สิมีคลิปดีๆ ที่มีสาระ มาฝากพี่ฝากน้องซุมื้อซุมื้อล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ